จังหวัดสระบุรีดำเนินการการขับเคลื่อนนโยบายกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลังสร้างหมู่บ้านชุมชนปลอดภัยยาเสพติด อำเภอพระพุทธบาท โดยมีนายบัญชา เชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดภัยยาเสพติด อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธรรมนูญ ชววนิช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี นายยุทธนา โพธิวิหค ปลัดจังหวัดสระบุรี พันเอกเอกรัตน์ เมธาวัฒนานันท์ รอง ผอ.กรมน. ว่าที่ร้อยตรีอากาศ ปานแย้ม ผู้เชี่ยวชาญป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 1 นายวัชรพล ในอรุณ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี พันตำรวจเอกสิงห์ สิงห์เดช รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี โดยมีนายมณพันธ์ ดอนก้อนไพ นายอำเภอพุทธบาท กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยมีพันตำรวจเอกวีรวุฒิ ดำสุวรรณ ผู้กำกับการ สภ.พระพุทธบาท ด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชุด ชรบ. สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม. ร่วมปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ภายใต้สี่มาตรการสำคัญสำคัญประกอบไปด้วย มาตรการการป้องกัน มาตรการการปราบปราม มาตรการการป้องปรามและปราบปราม มาตรการการบำบัดฟื้นฟู เพื่อประกาศเป็นหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งภายใต้ตามนโยบายรัฐบาลและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย